เอารีวิว
สวัสดีครับแฟนครับ ช่องพี่ลมซาวสร้างอเมเจอร์โอ้เล่าล้วนๆเลย วันนี้จะมารีวิวไม้อัดครับลงไม้อัด สั่งไม้อัดมา400แผ่นนะครับ รถ6ล้อ ไม่6ล้อก็10ล้อได้เนี่ย10ล้อต้นเนี่ย
12ล้อ 11 ล้อ
รถ 6 ล้อพะนะว่า นี่ครับลงแต่ละล็อตก็ล็อตใหญ่ๆครับ
เอาตลับเมตรบ่
ทีมงานมื้อนี้มี6ชีวิตครับมื้อนี้
เครื่อง
หาชีวิตเครื่องครับ
เสียแดงอีกครึ่ง
นี่เครื่องนึงครับเนี่ยพูดเนี่ย ว่าแสดงกัน
แดงเคยแขนยาวเลย
10ล้อหนึ่งครับ20มิล200แผ่นแล้วก็19มิล18มิล19มิลนี่200แผ่นครับ ไปกันนะเดี๋ยวใจเย็น ครับมื้อนี้ก็เป็นสต็อกเก่านะครับสต็อกเก่าที่เหลือ
เน้นถึงเหรอเนี่ย
พอดีไม่อัดเบาบางเหมือนแล้วครับก็เลยสั่งขึ้นมาอีกครับ
โอ้เหม็นตดอยู่เนี่ยวะ
รถนี้รถจากโรงงานเลยครับไม่อัดเขาสั่งตรงจากโรงงานเลยนะครับ คือคุณภาพนี่20กับ20เต็มเลย18กับ18เต็ม คือเขาสเปค เท่าไรเพิ่นก็เฮ็ดให้ทั้งสั้นเลยนะครับสำหรับโรงงาน แต่ก่อนจะมีปัญหาเรื่องไม่อัด คือสเปคเขาบ่ได้นะครับ
อันนี้เครื่องทางของ
มาแต่ละล็อตบ่คือกันคือเขา เอาสั่งจากร้านส่งทั่วไปนะครับแต่ก่อนเดี๋ยวนี้เขาสั่งจากโรงงานเลยสเปค20กับ20เต็มนะครับ ไม้อัตราภูเขานะครับ โฆษณาให้ไหมให้โรงงานแม่อัดเด่นนะ
ซื้อโรงงานยัง
โรงงานตาภูเขาอะ
โรงงานจังรู้เหรอ
เกือบไปใส่มา
โรงงานภูเขา
แต่ว่ามัน ทำให้ในเสือแขนเงาไปใส่
ผู้ใดที่ว่า สนใจไม้อัดก็โทรเข้ามา ซื้อได้นะครับ20มิลหรือ47 18มิล13มิลก็มี15มิลก็มีนะครับ มีทุกไส้นะครับ7มิล8มิลมีหมดนะครับ แล้วมื้อนี้เฮาลง20มิลกับ18มิลนะครับมื้อนี้ คือไม้เอามาเฮ็ดไร่เลยครับ มาเฮ็ดตู้เบสนะครับ
ของเสียนเด้อจับ
ผู้สนใจดอกลำโพงก็ ตอนนี้หมดสต็อกอีกแล้วครับ100ดอกมาใหม่หมดอีกแล้ว ก็ต้องรอคิวไปอีก
แห้งไป
ประมาณสิ้นเดือนนะครับ
แห้งไป
ยังหอยคันกัด
สร้างก็รู้สึกว่าจะเฒ่าขึ้นเฒ่าขึ้นซุมือซุมือรถ แม่นว่าผู้ใดนุ่มไปนานวะ
โอ้
ไทยหัวเนี่ย
<laughs>
ไทยหัวเนี่ย ไม่ยังไงเนี่ย
เนี่ยจะไปขาฝันกันไหมล่ะลงไม่อะไรหกแผ่นขาฝันกันเราเนี่ย <laughs> ใจเย็นใจเย็นมื้อเนี่ย
ขนาดไม่เห็นยุงน้ำเขาด้วยเนี่ย
เดี๋ยวสิยกซอยดอกเป็นตากล้องจะเข้ากันเนี่ย
เห็นยุงใช่ไหม
นี่คือสต็อกของเฮานะครับที่เหลือเบาบางแล้ว บ่ได้เอาไม้กันสั่นมานำเสร็จแล้วโอ้ปันก้นเมาเหล่าบ่เนี่ย โอ้นี่นะเสียมัน <laughs> ของแท้เลยนะของแท้
นี่นี่นี่มึงนี่ครับมึงเสียนี่
โอ้ของแท้เลยวะมึงจะเสียก็พอแล้ว นี่ครับสต็อกเฮาสีหมดแล้วก็เลยได้สั่ง มาอีกนะครับ400แผ่น นี่คือโกดัง ของเฮาอยู่ที่อยู่ในตัวอำเภอนะครับ
เฟอร์นิเจอร์นะ
แต่ว่าเฮาเฮ็ดโอ้มืดวะ ฟังนั่นมืดปวดวะมันอยู่ฟังผิดหรอก
ของผู้เดียวแจ้งดีกว่า ทางฝั่งนู้น ทางข้าง
เดี๋ยวคนจะว่าโกดังเฮาคือจังกี่ไร่แท้ว่าอยู่ทางนอกเนาะอันนี้เป็นโกดังข้างในนะครับ โกดังเก็บ ไม้อัดหรือว่าเฮ็ดตู้ไว้หลายๆก็เอาเข้ามาสต็อกทางในพี่นะครับ
ผมจะหนาหนาขึ้นแล้ว
นี่ครับ พอดี แต่ก่อนเฮาเฮ็ดอยู่นี่แต่ว่ามันเดี๋ยวนี้มันเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าเพิ่นร้องเรียนเสียงดังครับเวลาเฮ็ดโอ สร้างก็กินเหล้าเสียงดัง เพิ่นเลยร้องเรียนก็เลยย้ายออกไปอยู่ ทุ่งนาครับโรงงานก็เลยออกไปอยู่ทางนอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นการรบกวน
กินแล้วเราก็ควรจริงดิ
เป็นการรบกวนไอ้บ้านข้างเคียงเพิ่นนะครับเพราะว่ามันอยู่ในตัวเมืองในตัวอำเภอนะครับ
จงไว้ดังนี่คนดังจริง
ในตัวประเทศนี่ก็เลยได้ออกไปอยู่ทางนอกนะครับ เพราะเขาเฮ็ดงานเสียงดังครับจ่อไม้จ่อไหล ตัดไม้ ตอนกลางคืน5 ทุ่ม 6 ทุ่มเพิ่นก็บ่ได้รับไปนอนนะครับก็เลย
อยู่ตรงน้าหมดเหรอ
มีการร้องเรียนกันก็เลยได้ออกไปอยู่ทางนอกนะครับ
หาปลาหาปู
แต่ก่อนก็อยู่ทางในนี่แหละครับ
นอนลงไปหมดเลย
แล้ว
สำหรับโรงงานโกดัง เสียบไม้อัดสต็อกไม้อัดสต็อกตู้นะครับ
ไปหน้าของไร
แล้วก็รถเข็นยกออกไปแก้ออกไปทางนอกนะครับไม้อัด นี่รถเข็นประจำโรงงานนะครับ
เดี๋ยวนะใจเย็น
400แผ่นนะครับ20เต็ม200แผ่น18มิล
โอ้ตีดอกเงี้ยวอ่ะ
200แผ่นนะครับมื้อนี้
บ่จริงซะเนี่ยเกือบมูนี่กูอยากใส่ว่า
ลุยกันนะครับ
ล้มชนกันนะ
มา
อีดีเด้
เอาพอกันชิปหนาครับผม เอายกโปเนี่ยยกโปเนี่ย
ยกก็ได้จมอยู่ฝากกดไลค์ฝากติดตามกดกระดิ่ง
สองโปเล่นวะ พอกันชิปหนาครับ โอเคแล้วครับมาวันนี้เสร็จเรียบร้อย400แผ่นครับ เบาเปลี่ยนเลยเหลือแต่
เอ้ที่ตัวประมาณนี้ก่อนเนี่ยเรา เนี่ยเขาต่อ
รถเป้าไปเนี่ย400แผ่นครับโอเคครับ